ยักษ์ใหญ่เช็คเก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เจ้ายักษ์ก็เริ่มงานต่อแล้วนะคะ หลังจากที่ไป ติดหล่มมาเมื่อสักครู่ แต่ดินตรงนี้นะคะมันหลายมุมหลายแบบมากเลยมันเป็นดินแบบ นี่ เป็นดินแบบนี้ก็มี เหลือเชื่อไหมนี่จมนี่จานสามนะที่ดินตรงเนี้ย มองตอนแรกว่าน่าจะ น่าจะอ่อนนะ แต่จริงๆไม่แข็งมากเลยนะคะ เมื่อสักครู่โอ๊ยลำลืม เพื่อนขับ โดนไปทีหนึ่งตรงนี้นะคะ นี่เอาไม้มาลองแล้วเนี่ยร่องที่เราให้ดูเมื่อใครไม่ได้ดูคลิปนะ ตรงนี้ร่องเนี้ยลึกมากมันเป็นตักควาย มันเป็นลม มันเป็นลมเพื่อนค่ะปรำซะเกือบ <laughs> เกือบชั่วโมงไม่ถึงไม่ถึง เกือบเกือบแหละ เพราะว่ามันมันจมมันหล่มลงไป นี่นะคะ เหนื่อยเลยเพื่อนค่ะบอก แต่ว่าต้องทำต่อให้เสร็จเลยอีกนิดเดียว จริงๆมันมันเป็นเป็นตับควาย มันก็จะไอ้นี่นิดนึง เขา บอกว่าเขาบอกพี่คนขับไปแล้วพี่คนขับ แกไม่ได้ยินตอนแกขับแกขับรถแกยังไม่ได้ยินค่ะถ้าถ้าอยู่บนรถไถเนี่ย เราต้องรอแกมาก่อนแล้วเราถึงจะพูดแกถึงจะได้ยินนะคะ แดดมันส่องกล้องกล้องโดนอะไรวะ เป็นเส้นเป็นเส้นอยู่แป๊บนึงนะ อ๋อไม่ใช่แดด แดดสะท้อนมาเหลือนิดเดียวแล้วค่ะจริงๆที่ตรงนี้ไร่เดียวเอง ใช้เวลาชั่วโมงเดียวเสร็จจริงๆกะว่า แป๊บเดียวดูล้อเจ้ายักษ์นะคะ ล้อฝั่งนี้ยังไม่เท่าไหร่ล้อฝั่งนู้นนะเป็นโดนัทเลยเคลือบเลยเมื่อกี้หันมามองปุ๊บ มันก็แบบเอาไปทอดได้เลยนะ แบบจมเลยล้อนี่ อ่า บางดินตรงบางเนี่ยค่ะบางตรงเนี้ยมันจะอ่อนอยู่มันจะลึกนะคะเนี่ยถ้าสามจานถ้าดินแบบเนี้ยมันจะลึกแล้วแปลงนี้นะคะดินบางช่วงมันก็จะเป็นหิน มันก็จะแข็ง มันก็จะไม่ลึก อ่า ดินที่เดียวกันนะแต่ว่า แปลงเดียวกัน แต่เป็นดินหลายแบบเลย แต่เป็นดินหลายแบบเลยนะคะ แล้วดินมันก็ลื่นด้วยค่ะฝนมันตก หลายวันแล้วเนี่ยเพิ่งแล้งไปเมื่อวาน หน่อยหนึ่งเอ้ยเมื่อวานแล้งทั้งวันวันก่อนแล้งหน่อยหนึ่ง วันนี้ด้วยวันหนึ่ง แล้วดินก็เลยชื้น ชื้นมากๆยังชื้นอยู่ค่ะแต่นี้มันเป็นป่ายางนะคะด้วยความที่มันจะมีดินปนทรายดินเหนียวด้วยโอ้ยหลายๆดินปนกันเลยละค่ะ มันก็เลยกลายเป็นแบบไอ้นี่เลย นี่นะคะตามที่เห็นมา ไร่หนึ่ง จริงๆไร่หนึ่งของเรานะอุตส่าห์ จริงๆนะในการไถจริงๆปกติไม่มีเหตุการณ์อะไรขึ้นมานะคะไร่หนึ่งเราก็จะใช้เวลา ชั่วโมงหนึ่งสำหรับสามจานนะคะผ่านสาม ผ่านเจ็ดเราก็ใช้เวลาไป เอ่อ สามไร่ชั่วโมงหนึ่งอ่า แต่นี้พอดีมีเหตุการณ์นิดนึงไร่หนึ่งไร่นี้กลายก็เลยกลายเป็น สองชั่วโมงเลยเพราะว่ากล้ำกับการเอารถขึ้น ชั่วโมงนึง เกือบเกือบแหละ ลนด้วย ลื่นนะคะดินเนี่ยดูดินยังลื่นอยู่จานห่อด้วย ดินหุ้มล้อหมดแล้วไม่วิ่งพี่เออลื่น <laughs> ลื่นไปแล้ว พี่คนขับพูดกับพี่คนขับเมื่อกี้พี่คนขับบอกลื่นเลย <laughs> ลื่นเหลือเกินใช่ค่ะเพราะว่า ดินมันยังไม่แห้งดีมันก็เลยลื่น กลายเป็นไม่สวยงามเลยเนี่ยเขาถึงไม่ไม่ตัดไอ้ไม่ลงจานกันหน้า พวกฝนยังไม่ดินยังไม่แห้งดีเพราะมันไม่สวย มันลื่น เพราะส่วนมากเขาลงเวลาเขาลงจานเขาทำงานกันนะคะเขาจะ ช่วงที่ดินแบบ แห้งดีนะคะ ดูล้อนะคะ ดินเกาะเต็มยังนั่นอยู่เลยเพราะตั้งแต่ที่เราติดมาเมื่อกี้ค่ะ ที่บอกว่าติด ดินมันก็เลยเกาะล้อเหนียวนี่ตอนนี้มันก็ยังเปียกๆอยู่ด้วย โอเคค่ะ จบละใกล้แล้วละนิดเดียวละได้แล้วเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบ วันนี้นี่เดี๋ยวพี่ผับแกจัดการอีกหน่อยนึงละ พบกันค่ะสวัสดีค่ะ